ที่วัดสนามไชยร้าง วัดนี้ก็ อยู่ที่ อำเภอสรรคบุรี จังหวัดชัยนาท ซึ่งก็เป็นวัดเก่าแก่ ที่อยู่กลางทุ่งนา เป็นวัด สมัยตั้งแต่อยุธยา เมื่อก่อนก็จะมี พระพุทธรูป พระพุทธรูป อยู่ณสถานที่แห่งนี้ ต่อมา เขาก็เลยย้ายไป อยู่อีกวัดหนึ่ง ก็คือวัดที่ใกล้เคียงกัน คือวัดพระแก้วสรรคบุรี ตอนนี้ก็ยัง เหลือเป็นซากเจดีย์ โบราณสถาน สมัยอยุธยา รอบๆบริเวณก็เป็นทุ่งนา ป่าอ้อย ไร่ ตัวเขียว อุดมสมบูรณ์ อยู่ใกล้กับคลองน้ำ อุดมสมบูรณ์ป่ามะม่วง ที่นี่ก็ป่าไผ่ ต้นแจ้ง ก็บรรยากาศดี เรามาถึงสถานที่แห่งนี้แล้วเราก็ น้อมบารมีหลวงปู่ น้อมไปที่หลวงปู่ดู พรหมปัญโย ขอเมตตาบารมีหลวงปู่ อาราธนากำลังบารมีตั้งแต่สมเด็จองค์ปฐม จนถึงองค์ปัจจุบันลงข้างหน้า บารมีพระปัจเจกพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์พระธรรมพระสงฆ์ มีหลวงปู่ดูพรหมปัญโยเป็นที่สุด ขอเมตตาบารมีหลวงปู่ ได้ น้อมนำดวงจิตวิญญาณทั้งหลายทั้งปวง ทั่วทั้งบริเวณ วัดสนามชัยแห่งนี้ทั้งหมด ทั้งบริเวณนี้ บริเวณใกล้เคียงบริเวณไกลไป ตั้งแต่ทุกยุคทุกสมัย สมัยอยุธยาเป็นต้นมา และดวงจิตวิญญาณเราใดที่ติดภพติดภูมิตกค้างหลงเหลืออยู่นะบริเวณใกล้เคียงนี้ก็ดีบริเวณวัดร้าง สนามชัยนี้ก็ดี และดวงจิตวิญญาณทั้งหลายตามท้องไร่ท้องนาป่า ผลไม้ป่าอ้อยป่ามัน ทุกที่ทุกแห่งตามสายลำแม่น้ำน้อยทั้งหมด ไม่มีประมาณ ขอบารมีหลวงปู่ได้น้อมนำดวงจิตวิญญาณทั้งหลายผู้เป็นใหญ่ทั้งหลาย วีรกษัตริย์วีรบุรุษวีรสตรีทั้งหลายทหารกล้าทั้งหลายทุกยุคทุกสมัย มาจนถึงปัจจุบัน ทหารกล้าผู้สละชีพเพื่อชาติ ตามแนวชายแดนเขมร ทั้งหมด หรือปราสาทตาควายเนิน 350 และทุกที่ทุกจิตทุกดวงที่รับทราบด้วยญาณทิพย์จิตทิพย์ก็ขอบารมีหลวงปู่ได้แสดง สะเทือนเลื่อนลั่นไปทั้งสามโลกธาตุเปิดสามโลกธาตุให้ดวงจิตวิญญาณแถวนี้ได้ รับรู้รับทราบได้เห็นแสงสว่าง ของหลวงปู่ดู และน้อมนำมารับกำลังจักรพรรดิ เพื่อเพิ่มกำลังเพิ่มบารมีณกาลบัดนี้เถิด พุทธัง ชีวิตังเมโปเชมิ ธัมมังชีวิตังเมโปเชมิ สังฆังชีวิตังเมโปเชมิ พุทธังวันทามิ ธัมมังวันทามิ สังฆังวันทามิ โกรปัจจาอาจาริย คุณังวันทามิ มาตาปิตุคุณังวันทามิ พระไตรสิกขา คุณังวันทามินะโมตัสสะ ภะคะวะ
โตอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณัง
คัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาพรหมจริยา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขา ปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจ สิกขาปทานิ สมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สมาธิยามิ สีเลนะสุขติยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีลังวิโส ทาเยนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังอาราธนานังกโรมิ ธัมมังอาราธนานังกโรมิ สังฆังอาราธนานังกโรมิ นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภะคะวา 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 นะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโย นะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโย
นะโม
โพธิสัตโตพรหมปัญโย โยโทโสโมหจิเต นะพุทธัสมิงปาปะกะโต มายาคมทะเม กาตังโทสังสัพพะปะปังวินาสันตุ โยโทโสโมหจิเต นะธัมมัสมิงปาปะกะโต มายาคมทะเม กาตังโท สังสัพพะปาปังวินาสันตุ โยโทโสโมหะติเต นาสังคัสมิงปาปะกะโต มายาขมะทะเม กาตังโทสังสัพพะปาปังวินาสันตุ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมพุทธายะพุทธไตรรัตนญาณมุนีนพราศีสนปะสุลปาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวดีจมหาเถรังมหังวันทามิสุรโตมหังวันทามิทาตุโยหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมสังฆเชมิ นะโมพุทธายะพุทธไตรรัตนญาณมุนีนพราศีสนปะสุลปาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวดีจมหาเถรังมหังวันทามิสุรโตมหังวันทามิทาตุโยหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมสังฆเชมิ นะโมพุทธายะพุทธไตรรัตนญาณมุนีนพราศีสนปะสุลปาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวดีจมหาเถรังมหังวันทามิสุรโตมหังวันทามิทาตุโยหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมสังฆเชมิ นะโมพุทธายะพุทธไตรรัตนญาณมุนีนพราศีสนปะสุลปาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวดีจมหาเถรังมหังวันทามิสุรโตมหังวันทามิทาตุโยหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมสังฆเชมิ นะโมพุทธายะพุทธไตรรัตนญาณมุนีนพราศีสนปะสุลปาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสี สีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิสุรโตอหังวันทามิทาติโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมุนีนพรัตสีสนปะสุรปาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิสุรโตอหังวันทามิทาติโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมสังฆเชมิ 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 นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมุนีนพรัตน์ศรีสนปะสุตปาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวดีจมหาเถระมหังวันทามิสุรโตมหังวันทามิทาติโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆเชมิ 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 นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมุนีนพรัตน์ศรีสนปะสุตปาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวดีจมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาติโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมสังฆเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมุนีนพรัตน์ศรีสนปะสุตปาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวดีจมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาติโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมสังฆเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมุนีนพรัตน์ศรีสนปะสุตปาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวดีจมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาติโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมสังฆเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมุนีนพรัตน์ศรีสนปะสุตปาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวดีจมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาติโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมสังฆเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมุนีนพรัตน์ศรีสนปะสุตปาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวดีจมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาติโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมสังฆเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมุนีนพรัตน์ศรีสนปะสุตปาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวดีจมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาติโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมสังฆเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมุนีนพรัตน์ศรีสนปะสุตปา
นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสังสัตธรรมา
พุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา
พุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโธนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา
อัคคีทานังวรังคันธังสีวดีจม
อัคคีทานังวรังคันธังสีวเนทาเทลังมังวันทามิโทระโต อหังวันทามิทาตโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆปูเชมิ น้ ไปที่หลวงปู่ดู พรหมปัญโย ขอเมตตาบารมีหลวงปู่น้อมนำทุกสรรพดวงจิตสรรพดวงวิญญาณทั้งหลายทั้งหมด บริเวณวัดสนามชัย ร้างแห่งนี้ทุกยุคทุกสมัยตั้งแต่อดีต มาจนถึงปัจจุบัน และผู้ก่อสร้าง ในวัดแห่งนี้ก็ดีและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในวัดแห่งนี้ก็ดีตลอดทั้งวีรกษัตริย์วีรบุรุษวีรสตรี ตั้งแต่ในอดีตทุกยุคทุกสมัย ทวารวดีสุโขทัยกรุงศรีอยุธยา ตลอดทั้ง ถึงปัจจุบันและดวงจิตวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงที่ติดค้างหลงเหลืออยู่นะ บริเวณนี้บริเวณใกล้เคียงเวรไกลไป ตลอดทั้ง ทหารกล้าทั้งหลายตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน ตลอดทั้งผู้ปลีชีพตาม แนวชายแดนไทยกัมพูชาทั้งหมด ขอให้ดวงจิตวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงไม่มีประมาณได้มารับกำลังบุญกำลังแสงสว่างจากหลวงปู่ดู พรหมปัญโย เพื่อที่จะได้พ้นทุกข์ ทั้งหมดทั้งปวง สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมา สัพเพสังฆา ภาลาปัตตาปัจเจกานัน จะยังพลัง อาราหันตานันจะเตเจนะ
ลาคัง
ปันธามิสัพพโส สัพเพ พุทธา
สัพเพ
ธัมมาสัพเพสังฆา ภาลาปัตตาปัจเจกานัน จะยังพลัง อาราหันตานันจะเตเจนะ ราคังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพสังฆา ภาลาปัตตาปัจเจกานัน จะยังพลัง อาราหันตานันจะเตเจนะ
ราคังพัน
ธามิสัพพโส พุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐามิ สังฆังอธิฐา มิ ขอบารมีหลวงปู่น้อมนำดวงจิตวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงทั้งหมด ทั้งบริเวณวัด สนามชัยก็ดีทั่วทั้ง อำเภอสังขบุรีก็ดีชัยนาททั้งหมด หรือดวงจิตวิญญาณอะไรที่ ติดค้างลงเรืออยู่ณสถานที่ใดๆทั้งหมด ขอบารมีหลวงปู่ ได้น้อมนำดวงจิตวิญญาณเหล่านั้นมาฝากกายถวายชีวิตกับพระรัตนตรัย ด้วยกัน พุทธัง
พุทธัง
ชีวิตัง
ชีวิตัง
ปูเชมิ
ปูเชมิ
ขอน้อมถวายชีวิต
ขอน้อมถวายชีวิต
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ไว้กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ไว้กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เบื้องบน
เบื้องบน
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
ธัมมัง
ธัมมัง
ชีวิตตัง
ชีวิตัง
ปูเชมิ
ปูเชมิ
ขอน้อมถวายชีวิต
ขอน้อมถวายชีวิต
ไว้กับพระธรรมคำสอน
ไว้กับพระธรรมคำสอน
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
สังฆัง
สังฆัง
ชีวิตตัง
ชีวิตัง
ปูเชมิ
ปูเชมิ
ขอน้อมถวายชีวิต
ขอน้อมถวายชีวิต
แด่พระสาวก
แด่พระสาวก
ของพระตถาคตเจ้า
ของพระตถาคตเจ้า
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
ที่บรรลุธรรมแล้วโดยชอบ
ที่บรรลุธรรมแล้วโดยชอบ
ประกอบด้วยธรรม
ประกอบด้วยธรรม
ท่านทั้งหลายมารับบุญรับกุศลทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็ขอให้ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันเป็นกัลยาณมิตร ที่ดีต่อกันหากเวียนว่ายตายเกิดไปในภพใดภูมิใดก็ตาม ขอให้อุ้มชูเกื้อกูลช่วยเหลืออุดหนุนค้ำชูซึ่งกันและกันนะตราบเท่าเข้าถึงยุคภาษีตราบเท่าเข้าถึงเมืองแก้วพระนิพพานทุกคนทุกท่านทุกจิตทุกดวงเถิด
สาธุ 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 อนุโม